หลังม่านหมอกของสงครามโลกครั้งที่สองโลกของเราไม่ได้พบกับสันติภาพที่แท้จริง แต่กลับเข้าสู่ความตึงเครียดครั้งใหม่ที่ไม่มีเสียงปืน นั่นคือสงครามเย็น สองประเทศมหาอำนาจ สหรัฐอเมริกา และสหภาพโซเวียต ก้าวขึ้นมาด้วยอุดมการณ์ที่ต่างกันสุดขั้ว อเมริกายืนหยัดกับทุนนิยม ขณะที่โซเวียตยึดมั่นในคอมมิวนิสต์ โลกจึงถูกแบ่งครึ่งโดยอุดมการณ์ จากวิกฤตการณ์เบอร์ลิน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด สู่สงครามเกาหลี วิกฤตการณ์คิวบา สงครามเวียดนาม การแข่งขันด้านอวกาศ โลกทั้งใบถูกกลากเข้าสู่สมรภูมิของอิทธิพลและความกลัว ทั้งสองฝ่าย ต่างสะสม อาวุธนิวเคลียร์ แข่งกันจนโลกอยู่ในความเสี่ยงตลอดเวลา และต่างฝ่ายต่างพยายามไปให้ถึงดวงจันทร์ก่อนกัน จนกระทั่งในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แรงกดดันทางเศรษฐกิจ การปฏิรูปของโซเวียต และการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ทำให้โลกเริ่มเห็นแสงแห่งสันติภาพอีกครั้ง แม้สงครามเย็นจะจบลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด พร้อมการล่มสลายของสหภาพโซเวียต แต่โลกของเรายังแบกรับรอยแผลจากยุคแห่งความหวาดกลัวนี้มาจนถึงทุกวันนี้